ก็คือ สมัยนี้ก็จะเจอได้ตั้งแต่อายุน้อยๆกันแล้วเนาะแบบว่าสามสิบกว่าต้นๆเนี่ยเพื่อนผมบางคนก็มีแล้วก็คือ ความดันไขมันแล้วก็เบาหวานเนาะ ทีนี้เราก็จะมาหาทางเลือกหาตัวเลือกว่าสมุนไพรตัวไหนเนี่ยที่จะมาดูแลตอบโจทย์ในตรงนี้ได้บ้างนะครับว่าที่จะมาลดน้ำตาลในเลือดลดความดันแล้วก็ ลดไขมันนะครับผมโดยที่บอกว่ามาช่วยควบคุมสมดุลฮอร์โมนตรงเนี้ยเพราะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากต้นตอเดียวกันนะครับผมแบบว่าจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นหลายโรคหรือว่าเป็นคนคนละโรคแยกโรคกันแต่จริงๆแล้วปัญหาก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับผมก็คือปัญหาเนี่ย เราจะมาแก้รักษาฟื้นฟูแล้วก็ป้องกันกันตรงนี้ก็คือที่ต้นเหตุกันเลยนะครับผมอันดับแรกคือก่อนพอเราบางคนเนี่ยมีอาการแล้วเป็นแล้วเราต้องอันดับแรกคือเรารักษาก่อนเรามาดูแลตัวเองเรามารักษาตัวเองก่อนพอรักษาดีขึ้นแล้วปั๊บเนี่ย เรามาฟื้นฟูตัวไหนที่มันเสียหายไปโรคไปทำอ่าอย่างเช่นน้ำตาลในเลือดอย่างเงี้ยครับผมไป ไปเกาะที่เส้นเลือดต่างๆไปทำให้เกิดไขมันพอกเลือดเส้นเลือดต่างๆเนี่ยเรามาฟื้นฟูหรือว่าตับอ่อนทำงานหนักตับอ่อนล้าไม่ทำงานไม่ค่อยได้เนี่ยเรามาฟื้นฟูตับอ่อนแบบเนี้ยนะครับก็คือเป็นการฟื้นฟูทำให้มันกลับมาทำงานได้ปกติและสุดท้ายก็คือป้องกันพอมันฟื้นฟูกลับมาปั๊บแล้วเนี่ยเราก็มาป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำนะครับเพราะว่าการป้องกันเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาที่ดีที่สุดนะเพราะว่าต้นทุนต่ำกว่าการรักษากินยาโรงพยาบาลแน่นอนแล้วก็สามารถทำได้เองดูแลได้ตัวเองที่บ้านไม่ต้องไปปรึกอ่าเขาเรียกว่าไม่ต้องอ่า ไม่ต้องใช้คุณหมอมาดูแลแบบว่าจ่ายยาเป็นเดือนเป็นเดือนเนาะแล้วรักษาดูแลตัวเองเป็นการป้องกันตัวเองอย่างนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือการเรื่องของการป้องกันเนี่ยก็คือยังเป็นการฟื้นฟูไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมาตอบโจทย์ตรงเนี้ยว่าจะทำยังไงให้เราได้ทั้งรับการรักษาฟื้นฟูป้องกันอยู่ในในเรื่องของสมุนไพรต่างๆที่เราจะหยิบมาใช้ตรงนี้นะครับ ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับผมก็คือตัวนี้เลยคือเจียวกู้หลานนะครับก็คือตัวเนี้ยเมื่อกี้มีเรื่องของการแก้ปวดแล้วมันลดอักเสบได้แต่ประโยชน์หลักๆของเจียวกู้หลานในการดูแลสุขภาพเลยนะครับผมคือที่มันเด่นที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับให้อยู่ในระดับที่มันปกติ จะไม่เหมือนกับยาแผนปัจจุบันเนาะที่ อ่ามีเขาเรียกว่ายาลดระดับน้ำตาลในเลือดไม่ใช่ อ่ายาเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดมันเป็นยาลดอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าเจียวกุหลาบเนี่ยมันเป็นยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเป็นสมุนไพรที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็แปลว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่ม น้ำตาลในเลือดได้ถ้าคนนั้นน้ำตาลต่ำเกินไปอย่างเช่นคนที่เป็น alcoholic หรือว่าดื่มเหล้าเยอะเกินไปหรือว่าคนที่วูบอะไรประมาณนี้น้ำตาลต่ำมันเนี่ยถ้าจริงกินเจียวกุหลาบเจียวกุหลาบจะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติแต่ว่าถ้าคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับผมเจียวกุหลาบก็จะปรับสมดุลทำให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเพิ่มการใช้ของอินซูลินลดการดื้ออินซูลินทำให้น้ำระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับผมอันนี้จะเป็นการปรับสมดุลหรือว่าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเราจะไม่บอกว่าเจียวกุหลาบลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อันนี้เป็นคำพูดที่ที่ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์คือแค่ถูกแค่ครึ่งเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคือถ้าสูงไป ลงมาปกติ ถ้าต่ำไปขึ้นมาปกตินะจะไม่เหมือนกับยาโรงพยาบาลถ้าเอายารักษาความอาเบาหวานนะครับยาลดระดับน้ำตาลในเลือดไปให้คนคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำหรือว่าให้กับคนที่ปกติเฉยๆนี่แหละกินนะครับผมอันนั้นคือช็อกวูบเข้าโรงพยาบาลตายเสียชีวิตได้เลยนะครับผมแต่นี่คือให้คนที่เป็นเบาหวานกินก็ลงมาคนปกติก็กินได้ดูแลในระยะยาวด้วยฟื้นฟูตับอ่อนด้วย แล้วก็ในระยะ อ่าในในระยะตรงระยะ กลางๆตรงนี้ด้วยเนี่ยก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูในการดื้อของอินซูลินการรักษาอินซูลินต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับผม อืมนอกจากนี้เนี่ยก็คือมันมันสามารถต้านการอักเสบในระดับเซลล์ได้อันนี้คือพูดถึงว่าในระดับเซลล์เนาะก็คือการที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นมันเหมือนเป็นเป็นผลึกน้ำตาลนะคิดง่ายๆว่ามันมีผลึกน้ำตาลอยู่ในเลือดเรามีเกล็ดน้ำตาลอยู่ในเลือดเราแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บในเส้นเลือดในทางเดินอ่าในทางเดินของเลือดในระบบเส้นประสาทได้เนื่องจากมีน้ำตาลสูงอย่างเงี้ยก็คือเกิดอาการอักเสบเล็กๆที่เรามองไม่เห็นแต่มันไม่ได้แสดงออกมาพวกนี้เนี่ย มันก็ลงไปต้านการอักเสบในระดับเซลล์ได้นะครับ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่น้ำน้ำตาลในเลือดเนาะเรื่องของไขมันนะครับผมก็คือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้นะครับ โดยเฉพาะชนิด แอล ดี แอล ที่เป็นไขมันร้ายนะครับผม ตัวนี้นะก็คือลด แอล ดี แอล แต่ว่ามันไปเพิ่ม เอช ดี แอล ก็คือเป็นการรักษาสมดุลไขมันในร่างกายนะไม่ได้เป็นยาลดไขมันตรงๆนะครับ แต่ว่าเป็นยาควบคุมสมดุลไขมันในร่างกายก็คือลดตัวร้ายแล้วก็ไปเพิ่มตัวดีนะครับผม เพราะอ่าในร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะมีไขมันดีกับไขมันไม่ดีที่มันขัดเป็นอ่าต่อสู้กันอยู่นะว่าถ้าไขมันไม่ดีเยอะไขมันดีก็จะน้อยลงตามไปด้วยอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยเราเอามาทำให้เกิดการแบบว่าสมดุลกันมากขึ้นก็คือถ้าเป็นยาโรงพยาบาลเนี่ยถ้ากินยาลดไขมันมันจะลดก็คือลดอย่างเดียวนะครับผม ไม่มันก็คือลดอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ไขมันดีไม่ดีเนี่ย เพิ่มขึ้นมาคือไขมันดี บางบางทีเนี่ยไขมันที่มันดีเนี่ยก็ลดลงต่ำลงไปด้วยนะครับผมก็คือทำให้แบบว่าเสียสมดุลไปตัวนี้ก็คือไปลดไขมันที่มันไม่ดีแล้วก็เพิ่มไขมันที่มันดีเลยเลยโดยรวมเนี่ยก็ทำให้ลดอาการ ลดสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจได้นอกจากนี้เนี่ยก็คือกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะครับผมทำให้ไขมันอะเผาผลาญได้ดีขึ้น ลดการสะสมไขมันตามหลอดเลือดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอไขมันมันดีไขมัน เอช ดี แอล เนี่ยไขมันที่มันดีเนี่ยมันมีจำนวนมากขึ้นมันจะไปช่วยกักเก็บเก็บไขมันจากจุดต่างๆเนี่ยมันมันพอกมันสะสมอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยให้มันดีขึ้นตามไปด้วยได้นะครับ นอกจากนี้เมื่อกี้ความดันอ่าไม่ใช่เมื่อกี้เบาหวานเนาะอ่าไขมันเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือความดันนะครับผมตัวนี้ก็คือเหมือนกันเลยก็คือปรับสมดุลความดันนะครับผมตัวจุกุหลานไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นตัวลดความดันไม่ใช่ยาลดความดันนะครับไม่ใช่สมุนไพรลดความดันแต่สมุนไพรที่ควบคุมความดันแปลว่าอะไรก็คือคนที่ความดันโลหิตสูงทานตัวนี้นะครับผมก็คือจะไปขยายหลอดเลือดจะไปกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์นะครับผมทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้นแล้วก็ลดความดันลงนะครับผมแต่ว่าถ้าคนที่เป็นความดันต่ำนะครับผมมากินตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันจะไปกระตุ้น เอส เอ node ที่หัวใจนะครับผมทำให้หัวใจนะบีบตัวได้แรงมากขึ้นก็คือบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงมากขึ้นบีบตัวได้ดีขึ้นก็สูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นความดันก็ขึ้นมาตามปกติอันนี้ก็จะไม่เหมือนกับยาโรงพยาบาลเนาะว่าถ้าเอายาคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำนะครับไปกินยาลดความดันก็คือก็จะหน้ามืดวูบสลบไปเลยก็มีนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวปรับสมดุลเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าทั้งความดันเบาหวานไขมันเนี่ยเจียวกุหลานเนี่ยจะเป็นตัวปรับสมดุลทั้งหมดเลยเราจะเรียกว่าสมุนไพรชนิดว่าเป็น adaptogen นะครับผมซึ่งสมุนไพรที่มีคุณสมบัติเป็น adaptogen เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชนิดบนโลกนะครับผม หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยกินผักเชียงดาก็ได้ กินผักเชียงดาก็ได้อย่างเงี้ยนะเพราะว่า อ่ามีบอกว่าผักเชียงดาลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ใช่ถูกต้องนะครับก็คือผักเชียงดามีหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างเดียวนะครับถ้าคนที่น้ำตาลต่ำไปกินผักเชียงดาวูบได้เข้าโรงพยาบาลได้นะครับอันนี้คืออันตรายแล้วก็น่ากลัวนะครับผมบางคนเป็นเบาหวานกินผักเชียงดาเยอะเกินไปแทนที่จะระดับน้ำตาลในเลือดจะอยู่ในระดับปกติกลายเป็นน้ำระดับน้ำตาลเลือดต่ำแล้วก็ช็อกเข้าโรงพยาบาลได้ก็มีนะครับผมแต่ว่าเจียวกุหลานไม่ได้มีคุณสมบัตินั้นนะครับผมเจียวกุหลานก็คือจะเป็นการปรับสมดุลแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็รวมถึงตัวอื่นด้วยทั้งความดันแล้วก็ไขมันเนาะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดอาการภูมิแพ้โดยที่ก็คือไปลดจำนวน eosinophil นะครับผมก็คือเม็ดเลือดขาวบางชนิดที่มันมีการสร้างฮิสตามีนหรือว่าสารที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยตัวเนี่ยมันจะไปลดจำนวนแล้วก็ลดการสร้างสารที่เกิดอาการภูมิแพ้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็คือจะมีในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระก็คือลดอาการเกิดเนื้องอกนะครับแล้วก็มะเร็งลงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วยในการบำรุงสายตานะครับผม อันนี้คือเจกุหลานตัวเดียวเนาะที่เราอยู่บอกว่าอยู่ในอยู่ในสูตรของเรานะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับก็คือเราไม่สามารถบอกว่ามันรักษาได้ทุกโรคหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันแค่มีสรรพคุณที่มันหลากหลายเนื่องจากคุณสมบัติมันคือ adaptogen เนาะก็คือ adapt adapt แปลว่าปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมนะครับผม adapt ก็คือเหมือนว่า adaptation เอาการปรับปรุงร่างกายให้มันเหมาะสมประมาณเนี้ยทำให้แบบว่ามันมีทำมันก็เลยแสดงออกมาในการที่บอกว่ามันมีสรรพคุณที่มันจะค่อนข้างที่จะครอบคลุมหลายๆตัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกว่าเราจะมาทุกอาการจะมากินตรงนี้ได้ต้องดูเป็นอาการอาการไปอีกทีหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่ง ของเรานะครับก็คือตัวถั่งเช่าหรือ cordyceps นะครับผมถั่งเช่าที่เราใส่เข้ามาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเป็นหลักเลยเนาะเมื่อกี้เราเน้นไปทางในเรื่องของการรักษาแล้วเนาะทีนี้เราจะบอกว่าเราจะมาฟื้นฟูบ้างฟื้นฟูก็คือการที่บอกว่าการการทำฟื้นฟูอวัยวะต่างๆอวัยวะภายในเนี่ยให้มันกลับมาทำหน้าที่ได้อย่างปกตินะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการบำรุงกำลัง บำรุงร่างกายก็คือเพิ่ม energy ให้กับร่างกาย แล้วก็ร่างกายเนี่ยเอาพลังงานเหล่านี้เนี่ยไปฟื้นฟูอวัยวะอวัยวะต่างๆในร่างกายทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับลดอาการอ่อนเพลีย ลดอาการแก่ชราหรือว่าความเสื่อมของเซลล์ต่างๆลงนะครับผมนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของการบำรุง อ่าสมรรถภาพของผู้ชายเนาะอันนี้คือถือว่าจะเป็นลักษณะเด่น ของของถั่งเช่าเลยนะเพราะว่าตัว เพราะว่าตัวถั่งเช่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้อ่าเพิ่มพลังงานในผู้ชายเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ทานได้นะบางคนบอกว่าอ๋อในตัวนี้มีถั่งเช่าไม่กินดีกว่าเพราะมันเกี่ยวกับผู้ชายจริงๆแล้วนะมันเป็นเพิ่มพลังงานโดยรวมเนาะทีนี้พลังงานส่วนใหญ่ของผู้ชายเนาะบางคนเนาะก็อาจจะออกมาทางในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศก็เลยออกมาในเรื่องของอ่าของผู้ชายเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผู้หญิงกินถั่งเช่าเนาะมันจะดูแลผิวพรรณนะครับผมพลังงานของผู้หญิงเนี่ยมันจะออกมาในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ดูแลในเรื่องของผิวมีน้ำมีนวลหรือว่าผิวมีคอลลาเจนผิวริ้วรอยต่างๆเนี่ยกินการกินที่ผู้หญิงกินอาถั่งเช่าเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณดีนะครับผมนอกจากนี้เนี่ย ในในเรื่องของอวัยวะภายในอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของปอดนะครับผมปอดก็จะทำงานได้ดีขึ้นเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของการหายใจรับออกซิเจนเข้าไปเนี่ยการที่ร่างกายรับออกซิเจนหรือว่าอากาศเข้าไปเนี่ยได้ดีมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ ร่างกายเนี่ยมีในเรื่องของการเอาออกซิเจนเนี่ยมาฟื้นฟูเขาเรียกว่าออกซิเจนบำบัดเนาะคือเอามาบำรุงดูแลในเรื่องของอวัยวะต่างๆอื่นๆภายในร่างกายได้ดีขึ้นไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็คือการดูแลไต ทำให้ อ่าไตเนี่ยกำจัดของเสียได้ดีขึ้นพวกสารพิษสารที่มันค้างอยู่ในร่างกายเนี่ยก็จะขับออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้อีกอันหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดเนาะเมื่อกี้เราอ่าเจ้ากุหลานดูแลรักษาในเรื่องของหลอดเลือดปั๊บเนี่ยเรามาฟื้นฟูหลอดเลือดก็คืออ่าจะพวกในการป้องกันไขมันเลว แอล ดี แอล อะไรพวกเนี้ยไม่ให้มันมาเกาะมามาเกาะซ้ำตามตามจุดเดิมต่างๆหรือว่ากระตุ้นในการให้มันอ่าบริเวณที่มันบอกว่ามีการเกาะของ แอล ดี แอล หรือเกาะของคอเลสเตอรอลที่หลอดเลือดเนี่ยก็เป็นการฟื้นฟูกลับมาให้มาเป็นหลอดเลือดสภาพปกติเนาะแล้วก็ปรับสมดุลความดันโลหิตร่วมกันกับเจ้ากุหลานอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ย มันยังช่วยในเรื่องของการอ่าเรื่องของสมองนะครับผมก็คือในเรื่องของความจำนะครับผมทำให้ลด อ่าอาการหงุดหงิดได้เพราะว่าบางคนอะอาจำหลงหลงลืมลืมไม่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันทำให้หงุดหงิดตามไปด้วยรวมถึงอาอารมณ์ทั่วๆไปด้วยเนาะว่าทำให้แบบว่าอารมณ์ดีเนาะเพราะว่า มันมันทำให้เลือดลมสูบฉีดไปที่สมองได้ดีขึ้นสมองก็รู้สึกเคลียร์รู้สึกโล่งมากขึ้นอารมณ์ก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมเราก็ใช้เป็นตัวเห็ดหลินจือนะครับผมที่จะมาช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับเห็ดหลินจือก็จะเด่นในเรื่องของการป้องกันเลยเนาะเราเรารักษาฟื้นฟูแล้วทีนี้เรามาเน้นเรื่องของการป้องกันเนาะเพราะเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นยาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรเป็นที่ออกฤทธิ์ไปเทไปเชิงยาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะเนาะคือกินกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายเนี่ย มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงได้ดีมากขึ้นเพิ่มพลังชีวิตก็คือทำให้เลือดลมเนี่ยมันสูบฉีดไปยังอวัยวะต่างๆให้มันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือมันจะมีตัวที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนที่มันอยู่ในเห็ดหลินจือเนี่ยค่อนข้างมากกว่าเห็ดชนิดอื่นๆเลยซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยมันสามารถกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้มันอยู่ในระยะที่มัน active หรือว่าการทำงานให้แบบว่ามันออกมาพร้อมจะสู้รบกับเชื้อโรคสู้รบกับไวรัสสู้รบกับเซลล์เนื้องอกสู้รบกับเซลล์มะเร็งได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งในร่างกายของเราเนี่ยร่างกายมีการกำจัดมะเร็งอยู่ตลอดเวลานะครับผมตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยการทำงานของเม็ดเลือดขาวมันยังดีอยู่นะภูมิคุ้มกันเราทำงานปกติอยู่ถ้าเจอเซลล์มะเร็งเล็กๆน้อยๆเนี่ยหนึ่งเซลล์สองเซลล์เนี่ยร่างกายเราสามารถใช้เม็ดเลือดขาวกำจัดมันได้เนาะแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นภูมิคุ้มกันลดลงเซลล์มะเร็งก็มากขึ้นก็เลยกลายเป็นการที่ว่า ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้ไม่มากพอไม่ทันเนาะก็ตัวเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยออกมามากขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้ดีมากขึ้นไปด้วยนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็คือเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพของอวัยวะภายในเช่นไตก็กรองของเสียทำงานออกมาได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ นอกจากนี้เนาะพอเรื่องของการเริ่มเรื่องของเลือดลมมันสูบฉีดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของความจำระบบประสาทระบบกล้ามเนื้ออะไรระบบอวัยวะต่างๆเนี่ยที่มันต้องใช้เลือดไปเลี้ยงเยอะๆที่เอาไปดูแลเนี่ยมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยอย่างอ่าเป็นแบบว่าเป็นการป้องกันในระยะยาวเนาะว่าอวัยวะพอมีสารอาหารมีออกซิเจนไปเลี้ยงได้เพียงพอเนี่ยพวกโรคภัยต่างๆมันจะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว TJL เนาะ ถามว่าคนประเภทไหนคนที่มีโรคประจำตัวอะไรใช้ได้บ้างนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่แบบว่าเป็นเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูงไขมันความดันสูงอะไรแบบแบบนี้ครับผมถ้ามีโรคประจำตัวคือทานคู่กันกับยาแผนปัจจุบันได้เลยนะครับผมคือหลายๆคนมักจะเข้าใจผิดเนาะว่าเป็นกินตัวเนี่ยแล้วก็คือบางคนก็คือเป็นแฟนตัวยงของเราเลยก็คือกินแล้วมันลงจริงปั๊บปรากฏว่าเขาไปไปหยุดยาโรงพยาบาลแล้วกินแต่ของเราเลยอย่างเงี้ยนะครับผมปรากฏว่าคุณหมอก็จะมาโทษเราเกิดอะไรขึ้นคุณหมอก็จะมาโทษเราอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่แนะนำคือด้วยความที่ผมเป็นเภสัชเราก็จะไม่แนะนำทำแบบนั้นด้วยคือพยายามที่จะแนะนำในเรื่องของการรักษาควบคู่กันไปถ้าระดับน้ำตาลในเลือดดีระดับไขมันในเลือดดีอะไรเงี้ยหมอเขาจะค่อยๆปรับยาเองนะครับผมทำให้มันลดลงมาเองเราไม่ต้องไปลดเองนะครับไม่เพราะว่าบางคนรีบลดเกินไปลดเร็วเกินไปเนี่ยก็เกิดอาการข้างเคียงจากการลดเร็วเกินไปได้นะครับผมร่างกายปรับสมดุลไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้เราระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าทานได้ปกติกับยาโรงพยาบาลไม่มีปัญหานะครับผมนอกจากนี้เนี่ยบางคนมีภาวะแฝงก็คือไม่รู้ว่า เอ่อเป็นโรคไม่ยอมไปตรวจอย่างนี้เนาะแต่ว่ามีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยอย่างเช่นอะไรมือชาเท้าชานะครับผมอันนี้เป็นอาการบ่งบอกของอาการในเรื่องของปลายประสาทเริ่มมันเริ่มอักเสบเริ่มตายจากน้ำตาลในเลือดสูงละเนี่ยคือคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยบางคนเอ่อปัสสาวะแล้วมดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ยอมไปตรวจสักทีก็คิดว่าไม่เป็นอะไรอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราชะล่าใจไปแต่ตัวเนี่ยเอามาดูแลได้ก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องรอให้หมอบอกนะครับเราดูแลตัวเองได้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ย ในเรื่องของบางคนนะว่าเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะครับผมอย่างที่บอกเจียวกุหลาเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆเนาะตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้อ่าอ่าช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพการนอนหลับเนาะถ้าเรากินตอนที่ก่อนนอนนะครับผมมันช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผมพอผ่อนคลายมากขึ้นปั๊บเราก็จะนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นพอนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นการฟื้นฟูของร่างกายนะครับผมมันจะมาเกิดขึ้นตอนที่เรานอนหลับใช่ไหมครับก็คือถ้าเรานอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอการนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพหลับได้ลึกหลับได้ดีเนี่ย มันก็จะทำให้อ่า การฟื้นฟูร่างกายดีขึ้นตามไปด้วยนะครับผมตัวเนี้ยก็คือเจกุหลานก็จะเอามาเสริมในการให้ร่างกายรักษาตัวเองด้วยอย่างธรรมชาตินะครับผม